ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับช่างตั๋งนี่แหละครับ วันนี้มาเบิ่งเพิ่นขัดรถครับ เจ้าของรถเพิ่นเอามาซ่อมสี ก็มีทำสีไอ้ตัวนี้ครับ ครับ ซ่อมสีตัวนี้สองอัน แล้วก็ขัดสีทั้งคันครับ เฮ็ดแล้วก็จะขายครับ เฮ็ดแล้วก็จะขาย ขายจักบาท แต่ว่าราคารถไอ้ตัวนี้ ราคารถตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 120,000 นี่ล่ะ ตัวนี้มันเป็นมาสด้าไฟเตอร์ครับ ช่างเพิ่นกำลังขัดสีครับ ขัดสีรอบคันแล้วก็ขายครับ เดี๋ยวเบิ่งช่างขัดสีครับ ขัดให้มันเงา มันเหลื่อม แล้วก็เอาไปตั้งขายครับ รถคันนี้บ่ได้เก็บหลายครับ สภาพดี เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นขัดสีจักหน่อย เดี๋ยวจะไปเปิดห้องเครื่องให้เบิ่ง เผื่อมีคนสนใจอยากซื้อ เดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องให้เบิ่ง ตัวนี้เป็นมาสด้าไฟเตอร์ครับ โอ้ รถสภาพสวยครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 120,000 นี่แหละครับ รุ่นนี้ รถมาเก็บนิดเดียวครับ มาเก็บ มันมีรอยบุบ มีรอยบุบตรงนี้นิดนึง ก็มาเก็บสีครับ รถบ่ได้เฮ็ดหยัง เครื่องก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ขี่มาแต่กรุงเทพฯ พุ้น รถพร้อมใช้ครับ ครับมาชมภายในครับบัด แผงประตูก็ยังสวยอยู่ครับ เม็ดอากเม็ดเอือกสวยครับ สภาพ 90% ใส่แล้ว สภาพสวยครับ ภายในแผงประตูยังดีครับทั้งสองข้าง เดี๋ยวล้างดูดฝุ่นครับ เพราะแคบก็ยังสวยครับ มาสด้าไฟเตอร์ช่างก็กำลังเลี้ยงมือครับ ขัดทรง รถพร้อมใส่ครับ พร้อมใส่พร้อมขาย สีสวยครับผม มาสด้าไฟเตอร์ครับผม ครับเกือบจะเสร็จแล้วบัด เบิ่งสภาพของเครื่องครับ ก็พอเบิ่งครับ สภาพของเครื่องก็พอเบิ่ง สีก็สวย ครับราคา 120,000ครับมาต่อเอาครับ ช่างเพิ่นก็กำลัง ใส่ กันโคลนครับ ดูแลเรียบร้อยครับ โจเบ็ดเสร็จอยู่ทีเดียวเลย นะอู่ช่างรอง สร้างหน้าก็กำลังขัดครับ สีงามอยู่ครับ มาสด้าไฟเตอร์